วัตถุก้อนนี้ก็อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องบอกตัวเองได้และจุดที่สำคัญนะครับปมเชือกตรงตำแหน่งนี้ก็อยู่ในสภาวะสมดุล โจทย์เกี่ยวกับสมดุลรูปแบบแรกของเราก็จะเป็นหัวข้อ 8.2.1 นะครับจะเป็นเรื่องสมดุลของอนุภาคนะครับแล้วก็เป็นสมดุลต่อการเลื่อนที่นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าสำหรับหัวข้อ 8.2.1 เนี่ยมันมีลักษณะเด่นๆเป็นยังไงเริ่มต้นก็คือนะครับ ในกรณีแรกของเราเนี่ยจะเป็นสมดุลของอนุภาคตัวนี้นะครับเพราะงั้นก็ดูความหมายของอนุภาคซึ่งผมได้อธิบายไปแล้วนะครับอนุภาคเนี่ยก็เป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กมากนะครับ ซึ่งขนาดเล็กของมันเนี่ยเราก็สามารถขนาดประมาณให้ขนาดเล็กเนี่ยจนประมาณเป็นศูนย์ได้นั่นก็คือประมาณเป็นจุดเนี่ยประมาณเป็นจุดนะครับ ประมาณเป็นจุดได้ซึ่งก็จะหมายความว่าขนาดของมันนะครับสามารถจะกำหนด ให้มีขนาดเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความหมายว่าเมื่อมีแรงมากระทำมันก็จะไม่ทำให้เกิดทอร์กลัพธ์ที่ทำให้วัตถุหมุนนะครับนั่นก็คือวัตถุมันจะหมุนไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าขนาดของมันเนี่ย ประมาณให้เป็นศูนย์ได้เพราะฉะนั้นตัวอนุภาคของเราเนี่ยก็จะใช้เงื่อนไขในการวิเคราะห์สภาวะสมดุลนะครับแค่เงื่อนไขเดียวครับก็คือซิกมา F ก็คือแรงลัพธ์จากภายนอกที่กระทำต่ออนุภาคต้องเป็นศูนย์ครับ ต้องเป็นศูนย์ซึ่งเวลาเราทำการวิเคราะห์เนี่ยเราก็อาจจะแยกแรงออกเป็น2ส่วนประกอบนะครับก็คือซิกมา fx เท่ากับ0และนะอย่าลืมนะต้องใช้คำว่าและนะครับก็คือต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกันต้องแรงรวมตามแนวแกน x เป็น0แรงรวมตามแนวแกน y เป็น0ในเวลาเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมเพราะฉะนั้นภาพรวมก็คือโจทย์ทุกข้อในหัวข้อ 8.2.1 นะครับเราจะใช้ซิกมา f เท่ากับ0แค่สมการเดียวเพราะงั้นเป็นกรณีที่ง่ายที่สุดนะครับตามนี้ ทีนี้ สำหรับการใช้สมการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณดูตัวอย่างทางด้านซ้ายมือนะครับ ตัวอย่างทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นภาพ 8.2 นะครับคุณดูมันจะมีทั้งหมดมีเชือกเนี่ย3เส้นนะครับเชือกเส้นที่1เชือกเส้นที่2เชือกเส้นที่3เอามาผูกเป็นปมไว้ตรงนี้นะแล้วก็ห้อยกับวัตถุมวล m ตัวนี้นะครับเมื่อคุณดูภาพนี้ปุ๊บสิ่งที่คุณต้องบอกได้อย่างแรกก็คือวัตถุทั้งหมดในภาพนี้อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับ ไม่ต้องไปทำการคำนวณอะไรนะ คุณต้องบอกได้ว่ามันอยู่ในสภาวะสมดุลเพราะอะไรเพราะมันอยู่นิ่งๆนี่คือจุดสำคัญเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าเชือกเส้นนี้ ก็อยู่ในสภาวะสมดุล นะครับเชือกเส้นนี้ก็อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับเชือกเส้นนี้ก็อยู่ในสภาวะสมดุลวัตถุก้อนนี้ก็อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องบอกตัวเองได้และจุดที่สำคัญนะครับปมเชือกตรงตำแหน่งนี้ก็อยู่ในสภาวะสมดุลก็คือเชือกที่มาผูกเข้าด้วยกันตรงตำแหน่งเนี้ย3เส้นที่มาผูกเข้าด้วยกันก็อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับนี่คือสิ่งที่คุณต้องบอกตัวเองได้คราวนี้ถ้าสมมุตินะว่าโจทย์เนี่ยมีการถามแล้วก็โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับปมเชือกนะ คุณก็บอกว่างั้นเดี๋ยวผมจะเลือกปมเชือกเนี่ยออกมาเป็นวัตถุที่จะเอามาทำการวิเคราะห์นะครับมันก็คุณก็ต้องเอามาทำการเขียน free body นะครับผมก็เขียนคร่าวๆให้คุณดูคุณจะเอาปมเชือกตรงนี้นะครับมาทำการวิเคราะห์เพราะงั้นคุณก็เอาเฉพาะปมเชือกนะมันก็จะเล็กๆแค่นี้ครับแล้วมันก็จะมีเชือก เส้นนี้นะครับมีเชือกเส้นนี้เป็นวัตถุภายนอกมีเชือกเส้นนี้นะครับเป็นวัตถุภายนอกที่กระทำต่อปมเชือกสมมติอันนี้เป็นเชือกสมมติอันนี้เป็นเชือกเส้นที่1แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นเชือกเส้นที่2แล้วก็อันนี้เป็นเชือกเส้นที่3เพราะฉะนั้นเมื่อคุณสนใจตัวปมเชือกตัวนี้นะครับแล้วปมเชือกตัวนี้เนี่ยก็จะพบว่ามีขนาดเล็กมากนะจนเราสามารถประมาณให้เป็นอนุภาคได้ เราก็บอกว่าเราทำการเขียน free body นะครับมันก็จะมีแรงจากเชือกเส้นนี้กระทำต่อปมเชือกก็เป็นแรงดึงอย่างเงี้ยนะสมมุตินะเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับเวลาเราทำเนี่ยก็จะใส่ทิศตามลูกศรแล้วก็ตัวนี้เป็นขนาด ส่วนตัวนี้เป็นเชือกเส้นที่2ก็จะออกแรงดึงอีกเหมือนกันครับ นะก็จะเป็น FT ของเส้นที่2ซึ่งไม่จำเป็นต้องเท่ากันเพราะเชือกคนละเส้นส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเชือกเส้นที่อยู่ในแนวดิ่งเชือกเส้นที่3นะอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็คือ FT3 แรงก็เป็นแรงดึงตามแนวเส้นเชือกซึ่งเป็นพื้นฐานที่เราเรียนมาแล้วจากบทที่3นะครับเนื่องจากว่ากรณีนี้วัตถุของเราเป็นวัตถุขนาดเล็กนะครับจนประมาณเป็นจุดได้ก็คือเป็นอนุภาคเพราะฉะนั้นสมการที่เราจะใช้ก็จะมีสมการเดียวครับก็คือแรง3แรงนี้เนี่ยกระทำต่ออนุภาคนี้จะทำให้อนุภาคอยู่ในสภาวะสมดุลได้ก็แสดงว่า3แรงนี้นะครับรวมกันแล้วจะต้องเป็น0แค่นี้เองครับ คุณก็จะเอาสมการนี้ไปทำการวิเคราะห์โจทย์อาจจะให้แรงนี้มาให้แรงนี้มาแล้วถามว่าแรงนี้เป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยเราก็ใช้สมการนี้ในการหาแรงคุณจะพบว่าสมการหรือเงื่อนไขเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สมการที่เราจะใช้บอกว่าอนุภาคมันอยู่ในสมดุลหรือเปล่านะครับเราดูปุ๊บเนี่ยเราบอกได้ก่อนเลยนะว่าอนุภาคอยู่ในสภาวะสมดุลนะครับแล้วเราเขียนการเขียน free body แสดงแรงทั้งหมดเราก็บอกว่า3แรงเนี่ยจะต้องรวมกันเป็น0นะครับเพราะว่าอนุภาคมันอยู่ในสภาวะสมดุลแรงเหล่านี้สมการเหล่านี้จึงถูกใช้ในการหารายละเอียดต่างๆของวัตถุที่อยู่ในสมดุลนะครับตามนี้ สรุปก็คือว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยว เราจะเจอวัตถุที่มีขนาดเล็กอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะใช้มันเป็นอนุภาค แล้วก็ใช้ซิกมา f เท่ากับ0ในการวิเคราะห์แค่สมการเดียวนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ในหัวข้อนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่ผมจะตั้งชื่อว่าสมดุลของอนุภาคแล้วเนี่ยมันยังเป็นสมดุลของการเลื่อนที่ด้วย เราจะพบว่าตัวสมการซิกมา f เท่ากับ0เนี่ยก็คือเป็นเงื่อนไขสมดุลของการเลื่อนที่นะครับ ทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับ หัวข้อนี้ก็คือว่าแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีวัตถุอยู่ วัตถุอันนี้เป็นวัตถุมีขนาดเนี่ยผมวาดให้เห็นเลยนะว่าวัตถุเนี่ยมีขนาด นะครับ แล้วปรากฏว่า วัตถุตัวเนี้ยจะเคลื่อนที่อยู่หรือจะอยู่นิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมบอกว่ามันอยู่ในสภาวะสมดุล จากนั้น ปรากฏว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยโจทย์บอกว่าให้คุณตรวจสอบให้คุณหาเกี่ยวกับสมดุลเนี่ยแหละ แต่ว่าเน้นเฉพาะสมดุลของการเลื่อนที่ เพราะฉะนั้นก็จะมีความหมายว่าถึงแม้ว่าวัตถุนี้จะเป็นวัตถุแข็งเกร็งนะครับ เป็นวัตถุที่มีขนาด แต่โจทย์ระบุมาว่าให้คุณพิจารณาเกี่ยวกับสมดุลของการเลื่อนที่ เพราะงั้นคุณก็จะพิจารณาด้วยสมการนี้สมการเดียว นะครับ แบบนี้ เพราะงั้น โจทย์ในหัวข้อนี้ก็จะใช้สมการซิกมา f เท่ากับ0สมการเดียวเหมือนกัน ถ้าเป็นกรณีของวัตถุแข็งเกร็ง ซึ่งเดี๋ยวไปดูโจทย์ทีละกรณีกันนะครับ หรือไม่ก็คือแบบนี้นะครับ สมมุติว่าวัตถุก็จะเป็นวัตถุก้อนนี้แหละ ปรากฏว่าเป็นวัตถุแข็งเกร็ง ซึ่งคุณก็จะวิเคราะห์สภาวะสมดุลของมันที่คุณสังเกตเห็นได้นะได้ด้วย 2 สมการก็คือซิกมา f เท่ากับ0กับซิกมา torque เท่ากับ0นะครับแต่ว่าคุณจะพบเดี๋ยวมีรายละเอียดในโจทย์นะครับ คุณจะพบว่าในการคำนวณ torque เนี่ยคุณต้องรู้ขนาดแล้วก็รูปร่างของวัตถุ เพราะว่าคุณต้องใช้ในการหาระยะนะครับจากแนวแรงถึงแกนหมุนนะครับ เพราะงั้นคุณต้องรู้ขนาดและรูปร่างของแกน ของวัตถุนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการคำนวณ torque แต่ปรากฏว่าโจทย์เนี่ยไม่มีข้อมูลอะไรระบุเกี่ยวกับขนาดของวัตถุเลยครับเพราะฉะนั้นคุณจะใช้สมการนี้ไม่ได้ คุณก็จะใช้สมการได้สมการเดียวก็คือซิกมา f เท่ากับ0ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นรายละเอียดที่ ผมจะให้ข้อสังเกตตอนที่เราอ่านโจทย์นะครับ สรุปก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีของอนุภาค หรือจะเป็นกรณีของวัตถุแข็งเกร็งซึ่งอยู่ในหัวข้อนี้นะครับ คุณจะใช้สมการเดียวก็คือซิกมา f เท่ากับ0คุณก็หาสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบได้แล้วนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของหัวข้อ 8.2.1 อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวแต่ละรูปแบบเนี่ยผมจะมาเริ่มจากแบบนี้นะครับ ก็คืออธิบายภาพรวมๆก่อนว่ารูปแบบนั้นๆเนี่ยมันมีจุดเด่นๆอะไร แล้วมีรายละเอียดในการคำนวณในการวิเคราะห์อะไรบ้าง แต่ว่านะครับรายละเอียดที่ชัดเจนจริงๆ จะอยู่ในโจทย์แต่ละข้อนะครับ เพราะงั้นโจทย์แต่ละข้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังละเอียดเลยทั้งด้านฟิสิกส์แล้วก็ทางด้านคณิตศาสตร์ ให้คุณจดรายละเอียดเหล่านี้เอาไว้นะครับ แล้วเวลาคุณทำเนี่ยคุณก็จะใช้ซิกมา F เท่ากับ0กับซิกมา torque เท่ากับ0ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณจะพบว่าบทนี้ง่ายมากๆนะครับ เรียนจบไปแล้วลุยทำโจทย์ไปเรียบร้อยจบไปแล้วปุ๊บคุณจะมีแค่ในหัวก็คือซิกมา F เท่ากับ0กับซิกมา torque เท่ากับ0แค่นั้นเองครับ น้อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อแรกกัน